สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอป Mobizen นะครับ ชื่อถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แอปนี้เอาไว้ถ่ายวิดีโอหน้าจอนะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะแชทเกมหรือทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ครับ วิธีโหลดก็เข้า Play Store ครับ แล้วก็เขียนว่า Mobizen นะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วก็เข้าอันแรกเลยครับ แอปบันทึกหน้าจอครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยครับ แค่นี้ครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ดูนะครับ ถ้ารู้แล้วกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ